สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดูระบบเกมอัปเดตใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์นั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วก็ควรที่จะทำอะไรบ้างที่จะคุ้มค่าหน่อยนะครับ ก็ดูที่จดหมายเลยแม่มันจะมีอะไรมาใหม่บ้างวะเนี่ยไหน มีเรือเข้ามาใหม่นะครับ เรือเข้ามาใหม่นี่คือไอเทมแรกร้านค้าก็จะเปรียบเสมือนสมอเรืออัน patch ก่อนๆที่เราเคยแลกไปนะครับ แต่ว่านี้มันให้เป็นตัวเรือมันเลย ก็เดี๋ยวเริ่มที่โหมาอีกแล้วไอเดินเรือนะครับ login จะรับเป็นหมวกฟางนะครับ ได้หมวกทั้งหมด 10 ใบนะครับ จากตรงนี้แล้วก็เข้ามาเดินเรือเหมือนเดิม ผมแนะนำยังคงเป็นฝั่งขวามือเหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครมีของเยอะก็แนะนำเป็นฝั่งขวาเพราะว่ามันได้อาวุธนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่มีน้อยมีไม่เยอะอย่างนี้ใครที่เล่นมันโก้อยู่แล้ว อาจจะคำนวณเฉลี่ยแล้วภายในสัปดาห์หนึ่งก็เต็มที่อาจจะหาได้แค่ 30 ก็เอามาเป็นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครอย่างมันโก้ก็เป็นตัวที่ปั้นยาวๆได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าแพ็ค40 50 ของมันจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าใครที่แบบคำนวณว่าของเรายังไงก็น่าจะถึง 40 น่าจะถึง 50 ก็จัดไปเลยครับ อาวุธแดงยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมก็ระบบเรือเหมือนเดิมเนาะขอข้ามไปเลยแล้วกัน นี่อันนี้ก็เหมือนกับเติมที่ได้รับอุโซบนะครับ อันนี้มันจะคุ้มกว่าอุโซบนะผมว่าเพราะว่ามันได้สุ่มกับไอตัวของไอแพ็คสีแดงเพียงแต่ว่า login อ่ะ3วันมันจะไม่ได้เป็นตัวละครนั่นเองก็ จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับ ใครที่อยากได้ถังก็เติมไว้ก็ดี เพราะว่า300 บาทนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่อีเวนต์กันเลย เดี๋ยวไล่จากข้างบนไปข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่มันแนะนำเติมทั่วไปไม่ต้องเติมนะครับ ไม่คุ้ม ก็ตอนนี้ถ้าสุ่มแก้วนะครับ นี้จะได้เป็นหมวกฟาง ถ้าสุ่มครบ 200 ก็คือรอบหนึ่งโหได้หมวกฟางมาแค่ 4 ใบนะครับ จะได้พวกตัวของเรือมาอยู่ที่ 300 400 500 600 700 นะครับ แล้วก็มีลูกระเบิดไว้ refresh แรกของร้านค้าที่ใช้หน้าของอุโซบแรกด้วย หน้าอุโซบนี้ก็จะเปรียบกับเหมือนลูกระเบิดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมันจะมีอยู่ข้างล่างอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนหลังนะครับ ค่อยไปทีละเมนูละกัน อันนี้ก็เป็นสุ่มโดยใช้ถังนะครับ เหมือนเดิมเลย ครบ 80 ก็จะได้แพ็คสีส้มมา มีลูกเต๋าอะไรเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับ ยังคงเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ข้ามไปเลยเนาะ3อันนี้น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็สุ่มแก้ว สุ่มถัง แล้วก็หมุนวงล้อครบตามจำนวนที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลในนี้เนาะ มา อันนี้ก็ VIP สะสมนะครับ 100 VIP EXP ก็ได้ไปไม่ว่าจะเติมหรือทำภารกิจรายวันขึ้นหมดนะครับ ไม่มีอะไรแพ็คซื้อข้ามไปก่อนแพ็คซื้อข้ามไปก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็จะมาแล้วร้านค้าเพชรกลับมาอีกแล้วนะครับสังเกตมันจะวนเรื่อยๆผมซื้อไอ้นี่เลยของที่คุ้มค่าที่สุดก็คือเหรียญหมุนนี้นะครับ จัดไปเลยเหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะได้แค่40นะครับโอ้โหได้20เองเหรอ น้อยจังเลยวะ วันนั้นเราซื้อ40ไม่ใช่เหรอหรือผมจำผิดหรือ20ตั้งแต่ตอนแรกวะเนี่ยโอ้โหได้20อ๋อไอตัวถังนี่หว่าที่เราซื้อผิดเพชรหมดเลย ก็ อันอื่นยังไม่ค่อยคุ้มนะครับก็อย่างที่แจ้งเนาะใครที่เป็นสายถัง ก็เปิดไปเลยนะครับเฮ้ยอันนี้หัว อุซบได้ตั้ง5อันมันบั๊กหรือเปล่าวะ unlock 1เฮ้ยหัวอุซบได้5อัน1,000เฮ้ย อย่างนั้นเราก็ได้อาวุธเทพเลยดิอาวุธเทพมันใช้ ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูกระเบิด200ได้อันหนึ่งลูกระเบิด200ผมขอสุ่มก่อนผมสุ่มมาลูกระเบิดแป๊บหนึ่งนะครับเหมือนจะเจอทางเกมขายผิดนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รับเอาลูกระเบิดมาก่อนรับเอาลูกระเบิดมาก่อนพอได้ลูกระเบิดปุ๊บ เฮ้ยทำอะไรไม่ถูกแหละมา ลูกระเบิดมาอันปลดล็อกมาอันหนึ่งซิไม่เอาขอดูอาวุธ นี่ไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้อาวุธผม unlock 1ที ปั๊บใช้กี่ลูก80ลูกเฮ้ยมัน เราได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยหนังสติ๊ก อันนี้เอาไปใส่ให้ยิง support แรงแต่ว่าตัวอันกำปั้นเราจะแรงเฮ้ย80ลูกเองอะครับอันนี้มันซื้อได้เท่าไหร่วะเนี่ยมี 4,000 เอง 2,000 เพชรเราได้มา10ลูกอะ 20,000 เพชรเราได้100ลูกประมาณ10,000 กว่าเพชรเองเราได้อาวุธเทพเลยอะมันซื้อได้ปะเนี่ยมันได้จริงปะเนี่ยผมลองซื้อก่อนเลย4อัน 4,000 เพชร เฮ้ยซื้อได้ด้วย เฮียมันบ้า GM ทำมาผิดแน่นอนเลยหรือเขาตั้งให้วะเนี่ยผมมีลูกไอ้รูปหน้าที่20แล้วอ่ะจะแลกเดี๋ยวผมย้ายรหัสแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยยังคงอยู่เดี๋ยวผมซื้อ มี 10,000 เราล่อให้หมดนะครับ11อันก็จะได้55เฮ้ย โอกาสที่เราจะได้อารับอาวุธแดงมาถึงแล้วนะครับมาดูว่ามันจะซื้อได้หรือเปล่า 55,000เฮ้ย55อันโอ้โหซื้อได้แค่5อัน 4,000 เพชร เฮ้ยซื้อได้ด้วย มันบ้า GM ทำมาผิดแน่นอนเลยหรือเขาตั้งให้วะเนี่ย งั้นก็น่าจะไม่ใช่บั๊กแล้วอะครับเขาน่าจะปล่อยให้เราซื้อแค่5ชิ้นก็จะได้ทั้งหมด25แม่ตกใจหมดนึกว่ามันจะเป็นบั๊กนะครับผมก็คือแบบ ตอนแรกผมนึกว่ามันเอาไอเทมผิดอันมาให้เราซื้อคือเราจะซื้อกี่อันก็ได้ที่ไหนได้มันได้แค่5อันก็ได้แค่25เศษนะครับผมแต่ก็ดีนะ25อัน 5,000 เพชรก็เกือบจะ30แล้วนะครับผมถือว่าเพราะว่าแลกตัวของร้าน ร้านของตัวเอเดนี้มันใช้แค่ 30 ลูกนะครับเหมือนมันจะแจกตัวละครเอเด1ตัวเลย แต่ว่าก็เสีย 5,000 เพชรนะครับ แล้วก็ไปสุ่มเพิ่มอีกเล็กน้อย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมคุ้มอยู่นะ ก็ยังไงก็ซื้อนะครับผมคุ้มค่ามากๆเลยแม่ตกใจหมดนึกว่าจะได้อาวุธแดงที่เป็นระดับโหดๆแล้วนะครับผมก็ อันนี้รหัสนี้ผมต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ 5,000 ไม่ต้องคิดหนักเลย ยังไงก็ต้องซื้อครับได้ 25 อัน แล้วก็มาอัดไอ้นี่อีก 20อุตส่าห์มาเอารหัสที่มี10,000เพชรกะว่าจะจัดสัก 100 อันเลยนะครับ แม่งไม่ได้มันโดนมันกักไว้ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะก็ร้านค้าเพชรอันนี้เลยนะครับผมแนะนำหน้าอุซบกับตัวของแต้มเหรียญนี้นะครับ แม่งตกใจหมด มาต่อไปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรครบก็ได้รับของรางวัล อันนี้ผมใช้ครบ 8,000 นี่ ก็จะมีนะครับ มีแต้มสีฟ้าๆนี้ด้วยเนาะเก็บไว้แลกร้านค้าพิเศษ แล้วก็อาทิตย์นี้มีร้านของใบไม้เข้ามานะครับ ก็จะมีถังมีอะไรเยอะแยะเหมือนเดิมก็ให้แลกถังนะครับ ไม่รู้ว่าถังมันได้กี่อัน2อันอีกปะเนี่ย จะบอกนะว่าโอ้โหยังคง2ถังเหมือนเดิม ไม่เพิ่มสักทีหนึ่งวะ ก็หลายอ่ะ อันนี้เปิดมาเป็นเดือนแล้วก็น่าจะเพิ่มขีดจำกัดเป็น3เป็น4ครั้งหน่อยเนาะก็โหน้อยเกิน ได้แค่10ถังอะครับแต่ผมเก็บเลยอันนี้ก็คุ้มนะครับ15ไว้แลกรับเงิน เพราะว่าเงินมันหายากมากๆเลย ผมแลกอยู่แล้วผมจัดเลย30เหรียญเป็นแลกชุดนะครับผมแนะนำว่าใครที่มี4ดาวแลกเป็น5ดาว 2,500 เพชรก็คุ้มนะครับกับ30ล้านหรือมี5ดาวอยู่แลกเป็น6ดาวนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับผมส่วนชุดไอสูงสุดนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้หรือใครที่มีเงินเหลือเพชรเหลือก็จัดไปเลยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมใช้เพชรมาพร้อมกับไอแลกชุดนี้พอดีคือเราแลกชุดเราก็ได้รับของตรงกิจกรรมใช้เพชรด้วยเหมือนกันนะครับก็คุ้มค่าเลยทีเดียวเชียวนี่ก็มาถึงแล้วร้านค้าของไอตัวเรือนะครับผมก็ อันดีที่สุดผมยังคงแนะนำเป็นไอแรกไอ10ดาวอยู่นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า10ดาวมันหายากหลังๆที่เราจะอัพ11 12 13ดาวมันค่อนข้างที่จะใช้ตัวละครเยอะนะครับถ้าเราอัดเองเราต้องเสียตัวละครประมาณ60กว่าตัวเลยนะครับที่จะได้10ดาวมาตัวหนึ่ง ของสายเดียวด้วยนะหรือใครที่เก็บไม่ทันจริงๆ 2,050 แต้มก็ตอบโจทย์อยู่นะครับเพราะว่าได้เป็นตัวละคร6ดาวทุกสายอยู่เนาะแล้วก็ที่อยากให้แลกนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตัวละครใบอารีนานะครับ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะแลกได้ประมาณ45ครั้งอยู่ที่ประมาณ 1,000 ใบอารีนานะครับก็คุ้มเนาะเอาไว้ทำภารกิจรับเศษตัวละครต่างๆที่จะได้เป็น ของอีเวนต์นะครับผมที่ให้เก็บเศษนั่นเองเนาะก็คุ้มค่าที่จะแลกมานะครับไต่ arena ได้ด้วยมีของรางวัลใน arena ด้วยนะครับก็คือถ้าแต้มครบนี่ นี่แต่ครบตามจำนวนเราก็จะได้ของได้อะไรมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แลกเป็นใบ arena มาทุ่มให้หมดตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น lucky point ทั่วไปก็คือได้จากการสุ่ม ถังสุ่มแก้วแล้วก็หมุนวงล้อนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายใน ร้านค้าอุโซปของเรานะครับ ที่ผมซื้อมา 5,000 เพชรได้มา 25 ใบเนาะก็เดี๋ยวรอผมได้ 30 ก็จะได้ตัวละคร 1 ตัวเลยนะครับ ที่เราเลือกเองได้เลยนะ ไม่ใช่อันนี้ในร้านฮีโร่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวนะครับ มีในนี้เราสามารถเลือกได้ให้มีโอซบด้วยนี่ว่าก็น่าจะได้โอซบ11 เฮ้ยไม่ได้ตัวหลักผม ตัวที่เล่นสายฟรีใช้เพชรไปหมดแล้วนี่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเวลาตั้ง 1 สัปดาห์เลยก็โอเคครับผมรายละเอียดของกิจกรรมใหม่เราก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาแจ้งรายละเอียดกิจกรรมอัปเดตเบื้องต้นนะครับ ใครที่สงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลย หรือที่กลุ่มผู้เล่นคนไทยได้ทั้งเพจของผมเองนะครับ ชื่อ rydertao ตามชื่อช่อง YouTube นี้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบใจได้ข้อมูลอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมที่จะกดไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัปเดตข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดใหม่หรือมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอย่าลืมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ